สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Rioma Maxima ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราเข้ามาอยู่ในห้องที่เรียกว่าเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับของตัว Autozkin นะครับในส่วนของห้องนี้เนี่ยโอ้โหเนี่ยเครื่องมือเครื่องไม้เต็มไปหมดเลยเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับพี่
เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนนะครับคือหัวใจหลักก็คือ
ครับ
1 ตัวคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ก็หมายความว่า
ครับ
เราก็จะมีเป็นรุ่นๆ อย่างสมมุติว่าวันนี้เราจะโชว์
อ่าฮะ
ตัว Aventador
โอ้โห
รุ่นนี้มันปีไหน
ครับผม
เราก็จะไล่ปีไล่ปีขึ้นมา
อ่าฮะ
ครับพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะส่งมาที่เครื่องตัด
ตัวนี้ อ๋อ
เนี่ยครับ
เป็นซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เราเอาฟิล์มมาใส่ตรงนี้ซึ่งมันเป็นม้วนยาวมา
ใช่ ซึ่งมาเป็นม้วนยาว
อ๋อครับแล้วก็มาใส่เครื่องตัดตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะเป็นม้วนก็จะ
ครับผม อ๋อนี่คือฟิล์มก่อน
โหลดประมาณนี้ครับ
อ๋อครับผมแล้วก็เข้าเครื่องตัดตัวนี้
ใช่ แล้วก็เข้าเครื่องตัด
ครับผม
มันก็จะสมมติว่าเราคัดตัวฝาโปร่งไฟหน้ากันชน
อ่าฮะ
มันก็จะออกมาตามรูป
โอ้โหก็มีตามรูปเลยก็คือ
ใช่
ฝากระโปรงเรียกว่าสัดส่วนของ Aventador เนี่ยถ้าเกิดเป็นฝากระโปรงแบบนี้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ตัดออกมาให้เลย
ตัดออกมาให้เลย
ไฟหน้านะครับผมก็ตัดออกมาตาม
ใช่
curve ตามองศาตามนั้นเลย
ใช่ตามรุ่นตามรุ่นตามปี
โอ้โหตามรุ่นตามปีด้วย
ใช่700 720อย่างเงี้ย
ใช่มันเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆคือตาม
ใช
minor change เนาะอาจจะมี
่
curve บาง curve หรือมุมบางมุมที่ไม่เหมือนกันแต่ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็
ใช่
อัปเดตตลอด
ใช่ อัปเดตตลอด ผมจะพา
ครับผม
เปิดซอฟต์แวร์ดูก่อนนะครับ
ครับผม
คืออันนี้ก็เหมือนคอมพิวเตอร์ธรรมดาตัวหนึ่ง
อ่า ครับผม
ซึ่งไม่มีอะไรมาก แต่เรามีซอฟต์แวร์อยู่ในตัวเครื่อง
อือฮึ อ่าฮะ
โอเคว่าคือเราจะเปิดเป็น Aventador
ครับผม
ตัว 700 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นปี
Avent
15
2015 นะครับผมตัว Aventador ตัวนี้
ใช่
LP 700 นะฮะโอ้โหรถในฝันของใครหลายๆคนครับ
ใช่ครับ LP 700
Lamborghini Aventador ครับ
เดี๋ยวผมจะเปิด เป็นฝากระโปรง
ครับผม
กับแก้มซ้ายขวา
ฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาเดี๋ยวท่านผู้ชมดูตามนะว่าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมันจะทันสมัยขนาดไหนอ๋อนี่ออกมานี่เห็นเลยนะว่าเป็นรูปฝากระโปรงของ
ใช่ครับ เนี่ยครับออกมาแล้วครับ
Aventador
แต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีบอกว่าคืออะไรบ้าง เนี่ยครับเห็นจะมีตัวหนังสืออยู่ใช่ไหม
อ๋อมันเขียนบอกไว้เลย
ใช่จะเขียนบอกไป เลยครับ
front hood
ใช่
full hood อ๋อเขียนบอกไว้เลย
ใช่ ใช่
นะครับผมโอ้
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีวันที่จะติดพลาดแน่นอน
อ๋อมันเขียนบอกไว้แล้วนะฮะมันบอกไว้แล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น
อ่า ชิ้นไหน
right upper
ใช่
right upper hood นะครับ left upper hood มันบอกไว้เลยว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยบางทีติดสลับได้อะไรได้อันนี้ไม่มีแน่นอนเพราะมันบอก
ใช่ ใช่ไม่มีแน่นอนใช่แล้วคุณอาจะดูกันชนไหม
ไว้หมดแล้ว ครับลองดูกันชนหน่อย
ดูกันชนดูกันชน
bumper
bumper
โอ้ปกติในการชน Aventador เนี่ยบางทีมันมี detail อะไรค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมอย่างนั้นลองดูหน่อย่ว่าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มันจะอัจฉริยะและละเอียดขนาดไหนนะครับ
ใช เนี่ยครับ มันก็จะ เนี่ยครับก็จะเป็นรูป
โอ้โห อันนี้ก็เป็นรูปเลยก็เนี่ยถ้าใครเป็นสาวกลัมโบเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า
ใช่ ก็จะรู้เลยว่าชิ้นไหนคือชิ้นไหน
อันนี้ใช่เลยเนี่ยกันชนหน้าเว้นโลโก้ตรงนี้นะครับผมโอ้โห
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีตัว grille ตัวอะไรทุกอย่างก็ครบเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ แล้วทีนี้เรามีดีกว่านั้นอีก
คือ
คือตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มันจะมาพอดีขอบ
ครับ ครับผม
แต่เราสามารถขยายได้
ฮะอ๋อขยายให้
เพื่อที่จะ
เรียกว่าซ่อนอ๋อหุ้ม
ให้หุ้มซ่อนเข้าไปอีก
อ๋อเรียกว่า protect ทั้งหมดจริงๆ
ใช่
อ๋อเราทำให้มันใหญ่หน่อย
ในส่วนรถที่มันมีช่องที่เราจะหุ้มลงไปได้
ครับ อ๋อครับผม
เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวคุณอาร์ตสังเกตตัวนี้นะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวถ้าเราขยายมาปุ๊บเนี่ยมันจะยื่นออกไปอีกว่าเราจะขยายครึ่งนิ้ว1นิ้ว2นิ้ว
อ๋อ
ได้หมดสังเกตนะครับเนี่ยครับ
ใช้เวลาติดเนี่ยบางทีติดถ้าจะเราจะ protect รถเนี่ยเราควรจะติดให้มันแบ่บใหญ่กว่าเดิมอีกนิดนึงเพื่อให้มันหุ้มเข้าไปถึงข้างใน
ใช ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าถ้าเกิดท่านไหนถอยรถออกมานะฮะยังเป็นรถป้ายแดงอยู่เนี่ยจริงๆสไลด์เข้ามานะครับผมแล้วก็เอาเข้ามาติดนะฮะ
อันนี้ผมจะ
protect เนี่ยก็รถใหม่ตลอดเลย
ขยายครึ่งนิ้วนะครับผมจะขยายครึ่งนิ้ว
ครับผม
ครับ เนี่ยครับ
อ๋อมัน
ออกมาแล้วจากของเดิมมันเห็นไหมออกมาครึ่งนิ้วแล้ว
ก็ extend นิดนึง ครับโอเคอันนี้มันพอดีขอบเสร็จปุ๊บอันนี้ก็เรียกว่าพับเก็บเข้ามุมได้
ใช่เราสามารถพับเก็บลงไปได้
โอเค
ใช่
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทางนี้นะครับลองทำฟิล์มขึ้นมาถ้าชิ้นหนึ่งพี่ชัยจะเป็นส่วนไหนดี
ครับเดี๋ยวผมจะติดเป็นแก้ม
เป็นแก้มนะ
เป็นแก้มด้านขวาแล้วกัน
แก้มด้านขวาเดี๋ยวลองให้ท่านผู้ชมดูว่าวิธีการติดนะครับผมและก็ตัวฟิล์ม
ครับ
Autozkin เนี่ยจะปกป้องขนาดไหนเดี๋ยวให้พี่ชัยทำให้ดูยังไงตามลองมาดูครับ สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Realma Maxima
Making the best even better requires patience and a relentless dedication to your craft. 3 years in the making, PXG Gen 2 irons are finally here. We left nothing on the table, designed everything in painstaking detail, and as always, extreme performance was our only measure of success. In short, PXG 0311 Gen 2 irons are the best irons we've ever made. It all started with the choice to use forged 8620 soft carbon steel for enhanced aesthetics and durability over time. Then we utilized our new game-changing Core 2 technology to create a more efficient energy transfer, increasing ball speed while significantly improving distance and accuracy. Injection molded into a hollow cavity, PXG's new Core 2 technology also dampens vibrations, delivering an unmatched sound and feel. Our internal face perimeter cutout design creates a large trampoline-like effect for the Core 2 material to react, making your mishits a whole lot straighter and sweeter. To maximize performance and deliver extreme forgiveness, we offer the industry's thinnest club face and our signature perimeter weighting technology. How do you know when you've set a new standard for the world's finest irons? When they're ready to be called PXG, and boy, are these new Gen 2 irons ready. PXG, nobody makes golf clubs the way we do, period.